ส่วนบรรยากาศที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกลุ่มประชาชนปลดแอกที่เขาจัดชุมนุมใหญ่นะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาก่อนหน้านี้มีความกังวลเพราะว่ามีกลุ่มศอปส.หรือว่ากลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันเนี่ยนะครับเขาเฝ้าจับตาบริเวณใกล้เคียงแต่ล่าสุดก็ยุติการชุมนุมในส่วนของศอปส.ไปแล้วนะครับในส่วนกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่าคณะประชาชนปลดแอกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทยอยเข้าพื้นที่ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับส่วนมากก็เป็นคนหนุ่มสาวอายุตั้งแต่ 16 ถึง 25 ปีแต่งกายมิดชิดชุดสีเข้มรองเท้าผ้าใบ รวมกับการสวมใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนะฮะเพราะว่าเขามีคู่มือที่ส่งต่อกันในสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับขณะที่การตั้งเวทีแล้วก็เครื่องเสียงบนถนนราชดำเนินหันหน้าไปทางสนามหลวง ก็มีการปิดการจราจรฝั่งขาเข้าทุกช่องทางครับส่วนด้านหลังเวทีก็มีตัวแทนตั้งแต่ระดับนักเรียนมัธยมถึงมหาวิทยาลัยหารือเตรียมเนื้อหาการปราศัยเนี่ยนะฮะช่วงแรกได้มีการเรียกร้องให้มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนแล้วก็ขอให้ฝ่ายที่เห็นต่างเลิกใส่ร้ายว่าผู้ชุมนุมมีเจตนาล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญครับ หลังจากนั้นก็ได้ปราศัยเนื้อหาสำคัญทั้งข้อเรียกร้องในการแก้ไขรัฐธรรมนูญยุบสภาและหยุดคุกคามสิทธิประชาชนสลับกับการทำกิจกรรมเสียดสีการเมืองส่วนประเด็นข้อเสนอที่ถูกวิจารณ์ในสังคมทางแกนนำยืนยันครับว่าเป็นข้อเสนอที่มีเจตนาต้องการรักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ให้คงไว้อยู่กับประเทศไทยตลอดไป ขณะที่ด้านข้างเวทีฝั่งโรงเรียนสตรีวิทยานะครับมีการตั้งโต๊ะรวบรวม 50,000 รายชื่อเพื่อยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกด้วยนะครับ ล่าสุดครับคุณผู้ชมมีการปิดการจราจรบนถนนราชดำเนินทั้งสองฝั่งนะครับและยังคงมีผู้ชุมนุมเดินทางเข้าจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่า MRT นะครับแล้วก็มีการใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้าพื้นที่ต่อเนื่องแต่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในพื้นที่ของการชุมนุมและโดยรอบนะครับถึงปัญหาสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตที่ขาดหายเป็นระยะนะครับคือบางสำนักข่าวไลฟ์สดแทบไม่ได้เลยเนี่ยนะครับเพราะว่าสัญญาณติดขัดจริงๆหรือแม้กระทั่งการส่งภาพและข่าวของสื่อมวลชนก็เกิดปัญหาจนพิธีกรบนเวทีเรียกร้องให้ผู้ให้บริการเขาส่งรถขยายสัญญาณมายังบริเวณการชุมนุมนะครับ ส่วนกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่าศอปส.หรือว่าศูนย์กลางประสานงานนักศึกษาอาชีวะประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเข้าพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาย้ำจุดยืนเพื่อมาจับตาการชุมนุมของคณะประชาชนปลดแอกว่ามีการจาบจ้วงหรือว่าหมิ่นสถาบันหรือไม่นะครับล่าสุดช่วงเย็นประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วโดยให้เหตุผลครับว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าแล้วก็เตรียมยื่นหลักฐานต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อเอาผิดกับผู้ที่ก้าวล่วงสถาบันในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ในฝ้าของตำรวจว่ายังไงบ้างพลตำรวจตรีสมประสงค์เย็นท้วมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านยืนยันว่าการชุมนุมของทั้งสองกลุ่มนะฮะขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับตำรวจได้กำหนดเงื่อนไขให้อยู่ในพื้นที่ที่กำหนดท่ามกลางกำลัง4กองร้อยหรือประมาณ600นายอำนวยความสะดวกดูแลความสงบป้องกันการกระทบกระทั่งพร้อมกับเน้นย้ำว่าให้อยู่ในพื้นที่ที่ทำข้อตกลงไว้เท่านั้นไม่เช่นนั้นจะถูกดำเนินคดีฐานฝ่าฝืนพรบการชุมนุม นักข่าวเช็คกับทางตำรวจนะครับทราบว่าแกนนำขอพื้นที่ในการชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ไว้ถึงเที่ยงคืนเท่านั้นนะฮะ ส่วนทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณไตรสุรี ท่านพูดถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ดูแลความสงบเรียบร้อยระหว่างการชุมนุมนะครับแล้วก็ขอให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาใช้ความอดทนอดกลั้นต่อการยั่วยุและก็ห้ามใช้ความรุนแรงกับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็ความเห็นต่างเนี่ยท่านนายกบอกว่าเป็นเรื่องปกติทางการเมืองจึงเปิดโอกาสให้เยาวชนคนหนุ่มสาวได้แสดงออกอย่างเต็มที่แต่ต้องไม่เกินเลยเกินกรอบที่กฎหมายกำหนดและไม่กระทบต่อสิทธิผู้อื่นและก็ขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะนำไปสู่ความรุนแรงครับ
ค่ะ